หลุด โอ้ยหลุดอีหลีพี่น้อง โอ้ยเกือบแล้วนี่ เออ หลุดมืออีหลีครับพี่น้องครับ เกือบอะไรมันครับพี่น้องโอ้ย โอ้โห สุดยอดว่ะครับพี่น้องป๊าดตัวใหญ่ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่ทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมน้ำนะครับเนาะ เจอกันอีกแล้วครับบรรจง Family ครับผม พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้องครับช่วงนี้สิใส่เบ็ดรัวๆจากหน่อยเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นอาชีพ อาชีพหนึ่งเนาะครับเนาะ หาเลี้ยงครอบครัวเนาะครับเนาะ ก็เป็นอาชีพที่ ต้องขยันครับพี่น้องต้องขยันแล้วก็ ขยันก็มู่แหละพี่น้องขยันก็มู่สิบเทียบแหละครับ เขาขยันเขาก็ได้หลายพี่น้อง ก็ พอได้อยู่พี่น้องครับแต่ละมือแต่ละ คลิปเนาะครับเนาะวันนี้พาพี่น้องมาลุยไหม บ่อทรายครับพี่น้องครับมาบ่อทรายครับ พี่ไม้อยู่คือเก่านี่แหละครับแต่ว่ามาบ่อทราย พี่ซ้ายพามาครับ มาครับพี่จีครับพี่จีเพิ่นไปปักเบ็ดไว้พูนไกลๆเพิ่นครับ พูนไกลๆเพิ่น ปลาไหมนี่มันมันโตใหญ่ครับพี่น้องครับ เขาบอกว่า เพิ่นบอกว่าปลาตัวใหญ่ครับพี่น้องไม้นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วสองตัวโลตัวละโลสองตัวโล แต่ผมก็บ่เคยมาจักเที่ยครับพี่น้อง มาน้ำเพิ่นเลยบัดนี้ อยากรู้กันว่ามันโตใหญ่บ่พี่น้อง พี่น้องคอยลุ้นไปน้ำกันครับมื้อนี้ว่ามันจะตึกตัวใหญ่คือเพิ่นว่าบ่ ตัวใหญ่บ่ใหญ่ผมเอาเบิดครับพี่น้องครับว่าแต่เป็นปลา โอเคครับผมเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวผมสิย่างอะไร ปักเบ็ดไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงเราค่อยไปใส่เบ็ดน้ำกันแล้วก็มายามน้ำกันเนาะ ไม้สวยอยู่ครับพี่น้องปลาปลาบ่อนใหญ่อีหลีครับ เห็นปลาบ่อนบุ๊บบุ๊บบับบุ๊บบับเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่ามันสิกินเบ็ดบ่พี่น้องเห็น ห้อยคนดังไฟอยู่ไม่รู้ว่าเขามาใส่โดนหรือยัง ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องหมานไผหมานมันดอกครับ แนวมื้อนี้ โอเคครับ ไปขอเวลาไปปักเบ็ดปักเบ็ดไว้จะเข้าก่อนพี่น้องไปจองหมายไว้ก่อนครับไปเบิ่งหมายยางเบิ่งหมายก่อน มาครับพี่น้องครับใส่เบ็ดน้ำกันครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงพอดีครับพี่น้องครับหกโมงแรงพอดีครับ ผมจะใส่ใส่เดือนใหญ่ก่อน งูมันตายนี่พี่น้อง มันมีห้อยคนใส่แล้วล่ะครับพี่น้องหมู่บ้าน เบิ่งดีๆแล้วเป็นหมู่บ้านครับผมมาใส่ แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาใส่เหี้ยหยังน่าจะเป็นเหี้ยเหี้ยร้อยครับบ่จิริตกับเหี้ยเขียด ตะเวนกำลังตกดินครับพี่น้องครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ใส่เดียวไงบูครับเบ็ด <laughs> ทำดอกพี่น้อง แต่ว่าใส่ใส่เหยื่อประมาณหกโมงพอดีครับตอนนี้พอดีเลย เริ่มใส่หกโมงหกโมงแรงพอดีครับพี่น้อง ไงพี่น้องครับ ผมใส่ไง ผมใส่เบ็ดอยู่นี่อยู่ เห็นปลาติดเบ็ดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเงี้ยก่อน ตุ่มเลยครับพี่น้องตุ่มซ้ำเลย โอ้โหพี่น้อง คุณเลยเลยครับ โอ้โห ปลาดุกไงครับพี่น้อง โอ้ยอยาอยาอยา นี่ โอ้ยมาทางพี่กับมาพ่อปลาดุกอีกแล้วพี่น้องครับ มีบอกไงแล้วพี่น้องครับ มาครับ อ๋อ เอาละได้การละ พี่น้องครับมึง โอ้งามพี่น้องงาม โอ้เก็บเก็บพี่น้องเก็บ อ๋อใส่ไปตั้งเนี่ยพอสองนาทีอยู่พี่น้องยังไปข้าวเดียว ตั้มเลย นะครับ ว้าว แก้วอะไรอย่างนี้ ขนาดมาไกลจากบ้านกล้วยบ้าน บ้านของจิกเลยได้ครับ <laughs> ปลาดุกยังน้ำไม้อยู่พี่น้องครับเฮ้ยแน่นอนนี่ดิ ไปครับผมใส่ต่อกันพี่น้องกันใส่ใส่เบ็ดต่อกันครับ
ปลากันบ่ทันมีคนใจมันเข้าท่าอยู่ดอกโสม
เงี้ยอยู่
บ่ว่าแต่บ้านเฮาบ่ว่าแต่ทงหรอกกันบ่ทันมีคนใจเนี่ยมันน่าสนตัว
จังเลยล่ะเจ๊
อืมคันฮอดสองสามเที่ยแล้วเออ
โอ้ย ห่วย ห่วยนี่ตัวไหน <laughs> กินพอมีแห้ง
มา
ก็ต้มอยู่นี่เนี่ยหมอไหม
อืม
น้ำก็ไหลอยู่
ปลาคอจุบจับจุบจับอยู่หมู่ปลาลูกคอกเต็มอยู่
อืม
หมู่ปลาลูกคอกหลายหลาย สองสามหมู่ อยู่พุ่นก็หมู่หนึ่ง
ครับ ในเวลายามเบ็ดครับพี่น้องครับ แต้มแรกเราเป็นปลาอะไรมาดูกันครับผม แต้มแรกที่เป็นปลาหยังครับพี่น้องครับ โอ้ปลาดุกตัวไหนพี่น้องครับโอ้ยปลาดุกอีกแล้วครับ คุณครับ ตาแดงจึงเครื่องอยู่แนะนำ เอาละเอาละ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับ ไม่หลุดเด้อ <laughs> หลุดแบบเก่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ สุดยอดครับผมพี่น้อง เรียวเรียว ปลาดุกตัวงามอยู่พี่น้องครับ อ้าทำงามเลยครับปลาดุก ครับ โอเค แต้มสองมาแล้วพี่น้องแต้มแรกได้มาก้อนนั่นแล้วครับ นี่ครับปลาดุกโอ้งามพี่น้องตัวงามครับ อึ๊บ บึ้ม เปลี่ยนเฮียไว้พี่น้อง เฮียเก่ากันเลย รุ่นปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับ ผมอยากเห็นคือกันว่าตัวใหญ่ทำไดปลาคอเอานี่ เขาว่ามีแต่ปลาคอตัวใหญ่ เดี๋ยวลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะลุ้นไปพร้อมๆกันเลย รอเบิ่งว่ามันจะถึงหลังไหน รอดูว่าจะถูกหลังไหน เปลี่ยนเฮียหลังนี้ก่อนพี่น้อง เขาว่ามาลุยดงปลาช่อนวาตีพี่น้อง มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันมีแต่ปลาแนวนี้เลย นี่ครับ <laughs> ปลาหมอครับพี่น้องครับ หลายเถี่ยๆ อีกหลายตัวเลยเด้พี่น้อง ถ้าว่ากับมีแต่ตัวงามๆเลยครับมีตัวใหญ่ พูดอ่ะ โอเค ปลาหมอก็เอาปลาหมอล่ะพี่น้องครับ มันตัวใหญ่ดี โอ้ยเฮียกันน้อยเดียวเด้ครับมื้อนี้สิยามไปจักรอบบุนี่ ตัดเครื่องตัวเอาพี่น้อง ยานเฮียบ่พอ ต้องแน่นอนก็ต้องได้ยามจักสองรอบ สามรอบ ไปสิได้พ่อปลาคอใหญ่บ่พี่น้อง ไปครับสิพ่อปลาคอใหญ่บ่ ลุ้นกันเอาครับผม ผมก็รอลุ้นคือกันครับ เนี่ยหมดแล้ว ยังไม่เห็นหลังไหนตุ้มตามเลยพี่น้องปลาคอก็ได้ โอ้ห้อยกินอยู่ตัวนี้หลัง เนี่ยหล่อนสุหลังเลย โอ้ย ฮึ ฮึ ว่าแม่นหลังข้างหน้าที่พี่น้องเอาแล้ววะน่ะ เป็นติงๆครับพี่น้อง ใช่ล่ะ นี่ครับนี่ครับ นี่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 พี่น้อง นี่ ปลาอะไร โกงโกงแบบนี้ ปลาอย่างพี่น้องลุ้นกันครับ โอ้ยมาแล้วไอ้น้อง มาแล้วพี่น้องไอ้ช่อนครับ นี่กำคอเลยพี่น้อง ยันหลุด นี่ครับผม โอ้โห มาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับแต้มช่อน ช่อนมาแล้วโอ้โห งามงามนวลเลยครับ แก้วพี่น้องแก้ว บ่ดึงบ่ดึงขึ้นฟังแล้วพี่น้อง บ่ดึงเบ็ดขึ้นฟังแล้วกำคอเลยแนะนำเลย นี่โอ้ตัวงามตัวงามพี่น้องครับ สุดยอด อ่ามันต้องมา แต่เย็นๆไว้พี่น้องมันต้องมาละทีละแต้มสองแต้มละ โอ้ตัวงามตัวละพี่น้อง ปลาคอ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลย ยันเหี่ยวไว้ก่อนพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาดุกเตียนดอก เหี่ยกันน้อยหน่อยพี่น้อง ต้องตัดเอา ปักไว้คือเก่า อึ๊บ ไปต่อพี่น้อง ไปต่อครับไปต่อครับ ตัวงามตัวละพี่น้องปลาคอไหมอุ้ย เต็มมือเลยพี่น้องกำเต็มมือเลย เอามายังนี่อ้าว เอาอีกแล้วปลาเข็งพี่น้อง เห็นไหมครับ ปลาเข็งมีตัวใหญ่เลยครับ เอาติดหยา ติดหยา พูดครับพี่น้อง โอ้ย ดีด นี่ครับผม ตัวงามๆเลยพี่น้องตัวใหญ่พร้อม นี่ โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้อง สวยๆครับพี่น้องครับ ลุ้นกันยาวๆเลยพี่น้องครับเบอร์นี้ครับ <coughs> โอ้ปลาตองปุ่นตาแดงจื้อเครื่องพูน เวลาเบ็ด เนี่ยหลอน อืม พี่น้อง เบ็ดจม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยปลาคอปลาคอพี่น้อง คอใหญ่อีกแล้วครับ ปุ่นอยู่อยู่ในน้ำปุ่นพี่น้อง ปากแดงเครื่องอยู่ครับ เอาละเอาละโอ้ยอย่าหลุดเด้อบาทเนี่ยถึกเบ็ดก็ถึกเบ็ดอันนี้ถึกเบ็ดเก้าพร้อม อืมเสียวเด้พี่น้อง เสียวดิเสียวดิเสียวดิ อย่าหลุดเด้อแห่งถึกหน่อยอยู่ พี่เล็กน้อนี่เนาะ อุ้ยเกาะหน่อยเดียวนึงพี่น้อง อย่าอย่าเด้ออย่าเด้อกำข้อก่อนพี่น้อง นี่ มาอีกแต้มครับพี่น้องครับ โอ้ยรุ่นเดียวกันเลย ไอ้โดนไอ้ช็อตอีหลีตัวไหนพี่น้อง โอ้เกือบหลุดพี่น้อง เดี๋ยวที่มีคนเล่นนอกว่าจะโชว์หลายพะนะ นี่พี่น้อง ไอช็อตมาสองแต้มแล้วไอช็อตพี่น้อง ช็อตสองลุกสองนะครับเอาละเอาละ เรียบร้อยโอ้ย โชคดีมันบดินหลุดเนาะครับเนาะ ใส่เหี้ยไว้โอ้เบิ้งพี่น้องเบ็ดเก่าเด้ครับ บ่มีเงียงหรอกครับ ผมซื้อเบ็ดมาแล้วครับมื้อนี้แต่ว่าผมบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ อาจสิเป็นมื้ออื่นครับพี่น้องมื้ออื่นครับ มื้อเช้าเนาะครับเนาะ มื้ออื่นอาจสิพักจักมื้อนึงครับพี่น้องหาใส่น้ำบาน ใส่น้ำบานแล้วก็ จะสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ใส่น้ำบานเฮา ว่าน้ำเฮาก็ได้พอรุ่นอยู่พี่น้องใส่น้ำบานเฮา โอ้มีป่าอยู่ตัวทาง ใส่ได้บ่กี่หลังนี่พี่น้องใส่ไปประมาณ หกเจ็ดหลังนี่แหละครับ ทางเขามันเขายาก เป็นป่าเขา น้ำบ่ไหลครับพี่น้องน้ำหน่อยๆ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนเหี้ยหลังนี้ก่อนครับ อ้าวไปกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวอยู่สี่หลังครับผม สี่หลังสี่หลังครับพี่น้อง อุ้ยอันนี้ดิ้นหลุดพี่น้องเบิ่ง มาอยู่พี่อยู่ปลายเขาพี่ โอ้ ท่านนี้เฮียเบิด อันนี้ก็เฮียเบิด อุ้ยทางนี้ดิ้นหลุดหรือวะพี่น้องเบิ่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 งขั้นเบ็ดครับโก้งหงนงอยู่ครับ ถือว่าเนี่ย เอาถือปลาดุกตัวนั้นพี่น้องอุ้ยว่ามันบ่ถือ พี่น้องครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยว่ามันบ่ถือครับพี่น้องครับเจ็บเนาะนี่จำสิดึงแห้งเนาะ อืม โอ้ยสิตายเลยตัวนี้ ไม่ต้องตายทิศ อย่าเพิ่งตายครับ มันขอทองมันแล้ว โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาดุก มันฝืนน้ำพี่น้อง ครับ ง่ายๆเลยครับพี่น้องครับ ต้องฝ้าเอาไปแซ่ครับพี่น้องครับอย่ามันตาย แข็งเหรอ ถ้าว่าหายใจอยู่ครับ อ่าฟังนี่ก็ได้เรื่องคือกันเว้ย ไปหน่อยๆหลังเองพี่น้อง โอ้มันหนักมีป่าอยู่ตัวนี้น้ำเบิกๆพี่น้อง น้ำไม่ได้ตื่นนี่ครับนี่น้ำเลิกๆ หมู่บ้านนี่ปล่อยเอาปล่อยเอาพี่น้องปล่อยปลาคลิปที่แล้วผม เจอหลังไหนก็หลุด เจ็ดแปดโตวพี่น้องมันหลุดหมู่บ้านนี่ ผมปวดหัวเลยหมู่บ้าน สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องรอบสองครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบ็ดหลังนี้ครับ ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้องเหลืองหุ้ยครับ <coughs> โอ้โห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 โอ้พี่น้อง โอ้สองฟ้าเอาขึ้นครับพี่น้องครับ ปลาตัวใหญ่เลย โอ้ยหยุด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  นี่พี่น้อง ปลาปลาดุกไหม โอ้ เจ้าครับพี่น้องครับ ปุระปลาคำแขนปุระครับพี่น้อง โอ้งามงามพี่น้องครับ ดินกระจายเลยพี่น้อง ดินกระจายดินกระจายโอ้โหมาแล้วครับแต้มหนึ่ง รอบสองครับพี่น้องครับปลาดุกใหญ่มาแล้วครับ อ้าวได้เรื่องได้เรื่อง ถือข้าง ก็ถือข้างๆดอกพี่น้องแต่ว่า ก็โอเคอยู่พี่น้องเปลี่ยนหมายไหมบ่เป็นหยังครับ มื้อหลังก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะครับเนาะคันมันบ่มานปานใดก็ได้ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ดีอยู่ครับ ไปพี่น้องไปกันต่อครับผม ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง เฮียเบิด เอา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 พี่น้อง ทางข้างในแล้วโอ้ปลาเข็งเหรอวะพี่น้องดิ้นค่อยๆ ปลาเข็ง ครับ ปลาหมอครับพี่น้อง ปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอเอาปลาหมอแล้วพี่น้องเอา โอ้ย ปลาหมอกับตัวใหญ่ๆดอกพี่น้องเบิ้ง พี่น้องผมอยากให้เบิ่งปลาดุกตัวนี้ครับ พุ่นครับ โอ้ตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับ เบ็ดหมูเอเลี่ยเลยพี่น้อง นะครับ พุ่นตัวมันน่ะ นี่ขั้นเบ็ดหมูเอเลี่ยเลย อ๋อ มึงครับพี่น้อง โอ้โห อย่าหลุดเด้อ พี่น้องเบิ่งคักๆก่อนพี่น้อง ของยาพร้อมเด้นี่ หยุดหยุด หยุด โอ้ยหลุดอีหลีพี่น้อง โอ้ยเกือบแล้วนี่ เออ หลุดมืออีหลีครับพี่น้องครับ เกือบอะไรมันครับพี่น้องโอ้ย โอ้โห สุดยอดมากครับพี่น้องปลาตัวใหญ่ พูดครับ ปลาตัวปลาดุกแม่พี่น้องครับ โอ้โหปลาหมูนี่ปุ๋ยเลยครับพี่น้องครับ อืม โอเคครับผม เดี๋ยวผมเอาไปใส่กระปุกก่อนพี่น้องกระปุกอยู่พุ่น แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาใส่เฮียครับพี่น้อง พี่น้องมาสรุปผลงานกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้ ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับเนาะ คลิปภารกิจบ่ บ่ฮอดเช้าครับพี่น้องครับกู้เบ็ดกลับมาตอนตีหนึ่งครับ เพราะว่าทางเขามันเขายากวันนี้ฝนตกครับพี่น้อง ย่านทางออกยากย่านออกมาบ่ได้ก็เลย พากันกลับก่อนนะครับเนาะกู้เบ็ดประมาณตี ตีหนึ่งครึ่งครับพี่น้องครับ กู้เบ็ดก็ขี่รถกลับมามาฮอดนี่ ตีสี่แล้วพี่น้อง เกือบตีสี่แล้วครับผม เดี๋ยวผมสิสรุปผลงานอยู่นี่กันแล้วกันเนาะครับเนาะให้พี่น้องเบิ่งครับว่า หลายๆส่ำใดเนาะครับเนาะ ตามจริงปลาก็ ปลาปลาก็ได้อยู่ครับแต่ว่า มันกินห่างโพดพี่น้องมันถือรอบละโตสองโตมันก็ บ่โอเคครับเพราะว่าเราไปไกลเนาะครับเนาะ มันบ่คือทาง บ้านห้วยบ้าน ของจริงเนาะครับมันได้หลายอันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้หลายปานพุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะสิได้หลายส่ำใด แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ พอได้กินอยู่พี่น้อง ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับปลาคอ ปลาดุกก็จะไม่ใหญ่ครับปลาดุกตัวใหญ่แฮงพี่น้อง เอาเป็นว่าผมเทใส่นี่กันแล้วกันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง มันถือข้างปวดพี่น้องมันถือกับ รอบละตัวสองตัวครับพี่น้องแต่ว่าปลานี่ตัวใหญ่แท้พี่น้องครับ ปลามีแต่ตัวอ้วนตัวใหญ่ๆครับมึงปลาคอ ปลาดุกมึงปลาดุกครับพี่น้องตัวใหญ่ครับ ปลาดุก สามตัวโลแล้วพี่น้องหมู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกได้ปลาดุกหกเจ็ดตัวครับปลาหมอก็หลายหลายครับพี่น้อง ผมสิขังไว้ในโอ่งนี่พี่น้อง ผมได้มาผมสิขังไว้ในโอ่งนี่นะครับ หมู่นี้ก็ ใส่มาจะโดนเติบแล้ว ครับ ได้หลายอยู่พี่น้องครับ ก็ถือว่าหมานนะพี่น้องนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับ ตรง Family คือเก่าครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กด Subscribe เป็นกำลังใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าที่มีหยังอย่าลืมครับพี่น้องครับเข้ามา เบิ่งมา แย่งกันคือเก่าครับพี่น้องให้กำลังใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหมานบ่หมานมันก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะครับเนาะคลิปหมานคลิปบ่หมาน คลิปบ่หมานก็พอได้กินคลิปหมานก็หมานครับหมานแน่พี่น้อง <laughs> คลิปบ่ถึกก็อาจจะบ่ถึกเลย แต่โอเคครับคลิปนี้ก็พอได้กินอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อ โอเคครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับเดี๋ยวขออยากไปนอนก่อนบ่ไหวแล้ว ง่วงแล้วบ่ไหวครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม